สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ สกอตเอ็กซ์ตร้าแคร์ น้ำชาเขียวญี่ปุ่นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวโออิชิกรีนที
และช่วงที่ 4 สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ และตอนนี้คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาว นี่คือช่วงสุดท้ายที่จะต้องมาตัดสินกันแล้วครับว่าทั้ง 3 ท่านนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไป และก้าวเข้าสู่รอบ 50,000 บาทครับเพราะฉะนั้น
ในจันทร์หน้าใช่ไหมครับพี่ศรีครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะทำการปิดโหวตถ้าพร้อมแล้วนับ ขอให้โชคดีครับ ปิดโหวตครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าใครได้ไปต่อก็คือได้ไปเข้าชิงรอบ 50,000 ในวันจันทร์หน้านี้ซึ่งก็เป็นการถ่ายทอดสดอีกเช่นกันส่วนใครไม่ได้ไปต่อก็ขอให้ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยความด้วยการต่อสู้อย่าย่อท้อนะครับมีอะไรที่จะพูดไหมครับ
เป็นกำลังใจ ป้ายาหยีจ๋า
ป้ายาหยี
จ้า ป้าก็ ขอขอบพระคุณท่านที่ใจบุญนะคะ ที่โหวตให้ป้าได้เข้ามาค่ะ
ขอบคุณครับพี่โหน่งแล้วครับพี่โหน่งแล้ว
ครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ทั่วประเทศโหวตให้ผมกับน้องชายครับ
ครับผมพี่กฤษนะครับ
ค่ะขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงโหวตที่ต่อลมหายใจให้น้องเกลค่ะขอบคุณค่ะ
และรายการจันทร์พันดาวเองก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่เป็นอีกตำราทั้ง3เล่มนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับขอบคุณมากครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากวันนี้ไปสัปดาห์หน้านั้นเรายังคงถ่ายทอดสดในรอบ 50,000 บาทอยู่และตอนนี้นะครับคะแนนนั้นก็มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตัดสินกันนะครับว่า1ใน3ท่านนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไปและเป็นผู้ที่จะได้เข้ารอบ 50,000 ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะทำการประกาศผลผู้ชนะในค่ำคืนนี้คือคุณ คุณป้ายาหยีหมายเลข19ครับ รับเงินรางวัลไปก่อนเลย ครับ 20,000 บาท
ยินดีด้วยครับ
แสดงความยินดีด้วยครับและสำหรับท่านที่เหลือนะครับก็ยังคงแน่นอนครับได้เงินรางวัลปลอบใจไปก่อนนะครับและหวังว่านะฮะจะสู้กันไปอย่างที่พี่เอกบอกพวกเราเป็นกำลังใจให้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชื่นบ้างนะคะ
ครับผมครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องพลอยหมายเลข1
หนุ่ม ชาวกรุง
ครูบอยหมายเลข10
แม่ยอมลำบากเพราะอยากให้ลูกสบาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจ
คุณป้ายาหยีหมายเลข19
ลมยิ่งหนาวสาวก็ ยิ่งตรม
ใครจะได้เข้าไปรอชิง1 ล้านบาทจันทร์หน้ารู้ผลโหวตสดห้ามพลาด